บานนาพาสุกทุกคนหอบเขา่าโอ้ัลงนาลงทงนาเบาต้มเด้อเนี่ยผู้ใดเห็นเลยมาช่วยเบาต้มเด้อผู้สาวทางเด้อสาวทางเด้เห็นแล้วมาช่วยดเด้อเด้อไอ้เบาต้มขี้คนนานนะเนี่ยเขาเอินเะนี่ย <c oughs> อยไรแล้วขับรถเดือกอ่ะเดือดเดือดทีเขาอ่ะน้าที่ใครหน่าอะรกินยางนี้นปวดล้วเนี่ยนี่ยทีผิพลา

ติดนะเนาะติดทุกง่ายนะเขานอเกี่้อาวเนี่ลจมีนเอาไป้องมา้ไ้ลงอเกิจะจับปอดยยองเ้สดแล้วขใกล้ไปแ้บแล้ว ดแ่ัน่เลอะบี้วได้จีบวาเนี่ยแต่กระทำโบตกแยังไม่ให้รุหิวหิแล้วก็มันเนี่ยบวกเต็มควาแล้วใช่ไหมได้เอืมหิวหิงสนีแะครับโบตกเราก็เป็นมืออื่นมือหือไปแหงวาวเวลาเดียวนี่แปดสิบเก้าสิบแล้วข้าวโบตกอพราอว่าวขึ้นคู่จูบาน่ารลมกันแค่ไน นี่ยกูนี่มาบ้อมาอบเขาจกนต้ม่ไบอนีเฮ้ยบองขาดบ้องให้มาวะอุสุดขี้คุยใรยงหนกุ้มาขี้มูเฮยกันนะจานจาาดเขาเะขี้มูเฮ้ห้องปิ่นไลืมเลยใยิงหนกอ่าี้หงุดหงิดเลยบานนาพาซุทุกคนหอบเขาโอ้ ลงนาลงทงนาบบาวต้มเน้อเนี่ยใคเห็นเลยมาช่วยเบาต้มเลยก็เศร้าทางเด้อเราทางเด้เห็นละมาช่วยเด้อ้อไอ้บาต้มขี้คานนะเนี่ยเขาเอิเนี่ยวแห้งเลยมันากตกมาี งังเม็ดอยไรแล้วรถรุดตักออจตักแบีเข้าวันบ่ซีง่ายบันทาตักก็ได้ขันซีง่ายได้ตักแล้วเดี๋ยวก็มาซีกำมาซีน้าที่นี่มึงก็ไปหาบอกว่านอนท่าแถวนี้เ่อ่์ เลกมาถอลุลาดดี้มดแล้วหนอนห้าหนอนห้าห่าให้เลยก่อนนะคะน้ายกใาที่เราไกินเนาะเฮ้ยเยี่ยครจะเข้าขนาดอ๋อไปร่าก็ได้หนอน่ขนาดเดยกชอบมือยานท cái khâu hèn bao giờ nữa ị bớt không nhỉ <cười> <cười> ừ. đây rồi, đây. cái hả cái bãi thế này cái khăn rồi đấy tông bị rồi đó ừ. cái <laughs> ừ, nha กำลังครบนะทุกคนนี่เขากำนะข้า่วงนีู่ออก่อนตูนมนันบลูร้อยไหมเนี่ยเออขัาจะุกยักยางาห้าวปูก่อนตุนยักังยักนี้าเกาลีแล้วไหมเนี่ยเจริ่มหอมมาะเดียบบหอเราดิักมายักรเหรักนีให้ปกก่อนตน

ไม่แมกแกงอื้ไปต้านเข็มไป้เข็มหนาพ่้อเยอะอาหารลูกไม้ธรรมชาติบานเฮ่าไปนึกินพี่นองคนไทยเออนั่ก็มักักหองอย่งนาะคนไทยพี่นองคนไทยเออนมักักหองเลยอื้อโอ้เป็นต่นาเสพกักตุลยไล่ครับนี่เอาบุระมมากข้มากไปดีนะ เตมเ็ดพามเดตมหมดเต็าเขมเห็ดอันนี้เนี่ยมเนี่ยต้มเก็ดพิาต้มโอ้เห็นภาพเข้าเลยโอ้โหแล้วมือในบริเวณเี้ยฝนตกไร่นี่ข้ามเกี่ยข้าว้เ่บาเต้มเด้ออับกบันกา